ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเติมเงินเข้าสู่ IQ Option ผ่านทางธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เลือกธนาคารที่เพื่อนๆต้องการจะเติมนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินแล้วก็ทำการดำเนินการเลยนะครับ ถ้าเข้ามาสู่หน้านี้แล้ว ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย เพื่อนๆต้องไปสมัคร K-Cyber ก่อนนะ เพื่อใช้ในการยืนยันการที่จะโอนเงินเนี่ยไปสู่ IQ Option ถ้าไม่สมัครตัว K-Cyber ตัวนี้ เราจะไม่สามารถเติมเงินเข้า IQ ได้ เพราะ K-Cyber เนี่ย เป็นตัวยืนยันว่า เรายืนยันว่าเราจะโอนเงินจริงๆ เพราะงั้นเราเข้าสู่ระบบ K-Cyber ตัวนี้ระบบเขาจะโอนเงิน จากธนาคารของเราเงินในบัญชีของเราเนี่ย ระบบจะตัดเงิน ออกไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัคร K-Cyber นะไปสมัคร K-Cyber ก่อน ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย ส่วนของธนาคารอื่นก็มีนะ แต่เพื่อนๆต้องไปถามธนาคารว่า มันคืออะไร ส่วนผมเนี่ยผม ไม่ใช้ผมเลยไม่รู้ ผมใช้ของกสิกรไทยอย่างเดียวเพราะงั้นผม จะเติมผ่านกสิกรไทย ก็ใส่ชื่อครับตรงนี้ แล้วก็ใส่ รหัสผ่าน ตรงนี้นี่คือไม่ใช่ตัวแอป ธนาคารโอนเงินของในโทรศัพท์นะมันไม่ใช่นะ ในแอปโอนเงินในโทรศัพท์มันเป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นตัว อีกตัวหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยไปถามธนาคารเลย เรื่องนี้ พวกนี้มันเกี่ยวกับธนาคารนะเพื่อนๆถามธนาคารเนี่ยเขาจะ บอกให้เพื่อนๆหมดเลยทุกอย่าง ก็รอครับ ระบบกำลังทำการโอนเงินครับ ประมาณ 5 นาที ระบบจะส่ง OTP มาที่โทรศัพท์เรา เบอร์โทรศัพท์เราว่า ต้องการที่จะโอนเงินเท่านี้ใช่ไหม เนี่ยมาละระบบเขาโอน ระบบเขาบอกว่า ผมจะโอนเงิน 1,000 บาท เขาได้ส่งรหัส OTP ไปที่เบอร์มือถือของผมแล้วให้ใส่ OTP เพื่อยืนยันที่จะโอนเงิน รหัส OTP เนี่ย มันจะไม่ซ้ำกันนะในแต่ละรอบ รอกันครับ ยังไม่ได้เข้าเบอร์ผมเลย ก็ประมาณเวลาในการที่จะยืนยันประมาณ300กว่าวิเนี่ย 5-6 นาทีแหละ มาละ กดยืนยัน โอเค รอ แต่เพื่อนๆต้องมีเงินธนาคาร ต้องมีเงินในธนาคารให้พอก่อนนะ ถ้าไม่มีเงินในธนาคารเนี่ยตัวระบบเขาจะหักยอดเงินไม่ได้ เพื่อนๆต้องมีเงินในธนาคารให้พอเท่าที่เพื่อนๆจะหักนะ ตรงนี้มันบอกว่าจะโอนเงินไปยังบุคคลที่3ใช่ไหม ใช่ ยืนยันอีกครั้ง เป็นจำนวนเงิน 1,000 กว่าบาท ผมก็จะรอรับ OTP อีกหนึ่งครั้ง มาแล้วนะครับโอเค แล้วก็กดยืนยันครับ การที่จะเติมเงินเข้านี่มันจะยากยุ่งยากหน่อย มันไม่เหมือนตอนที่เราถอนเนี่ย ตอนที่เราถอนนี่ระบบจะโอนเงินไปยังธนาคารโดยตรงของเราเลย แต่ตอนเติมเงินเนี่ย เราต้องสมัคร K-Saber ก่อนของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับระบบได้ทำโอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว ก็ทีนี้ผมก็จะกลับมาที่แอป IQ Option นะครับ เงินก็เข้ามาละในระบบ IQ Option 30 เหรียญตามที่ผมต้องการ ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆลองศึกษาแล้วก็ลองเติมดู ของธนาคารอื่นนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ